การเกษตรกับประเทศไทยนั้น ถือเป็นของคู่กันมาตั้งแต่อดีต พื้นที่กว่าร้อยละ สี่สิบเจ็ด ของประเทศไทย เป็นพื้นที่สำหรับทำการเกษตร แรงงาน สิบหก ล้านคนของประเทศไทยก็อยู่ในภาคเกษตรกรรม แต่ในปัจจุบัน เมื่อเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนในเรื่องของการเกษตร การเกษตรจึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการปลูกพืชและทำไร่ทำนาอีกต่อไป การพัฒนางานด้านการเกษตร การฝึกอาชีพเกษตรกร จึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะส่งเสริมการเกษตรของประเทศไทยให้ได้มาตรฐานสำหรับการแข่งขันในตลาดต่างประเทศได้ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นหน่วยงานสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตร ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรเขตที่สอง จังหวัดราชบุรี ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านดอนห้วยราบ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลพลับพลาชัย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จำนวน สามร้อยแปดสิบ ไร่ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนางานด้านพันธุ์พืช และอาชีพการเกษตร ทั้งในด้านการผลิตโดยใช้เทคโนโลยี การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในห้องปฏิบัติการ การปลูกพืชและอนุบาลพันธุ์พืช รวมถึงการฝึกอบรมวิทยาการต่างๆ ให้เกษตรกรสามารถนำไปปฏิบัติ จนสามารถมีผลผลิตที่มีคุณภาพ และปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการบริโภคภายในประเทศ และได้มาตรฐานสากล นอกจากนี้ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร ยังเปิดให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาค้นคว้าพันธุ์พืชใหม่ๆ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดสุพรรณบุรีอีกด้วย นักท่องเที่ยวถึงกับตั้งสมญานามให้ว่า สวนสวรรค์สุพรรณบุรี เนื่องจากภายในศูนย์ประดับด้วยพันไม้ต่างๆ ทั้งไม้ดอก ไม้ใบ ไม้ผล ด้านหลังของศูนย์มีสระน้ำที่ประดับด้วยบัวนานาพันธุ์ มีโรงเรือนเพาะพันธุ์ต้นกล้าพันธุ์ไม้จากเนื้อเยื่อ ซึ่งจำหน่ายต้นไม้ทั้งไม้ดอกและไม้ผลในราคาถูก และในส่วนของพื้นที่ว่างนับร้อยไร่ ก็จะเป็นบริเวณจัดแสดงดอกไม้ต่างๆตามเทศกาล ซึ่งในช่วงวันแม่แห่งชาตินี้ ทางศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร ได้จัดทุ่งดอกกระเจียว ตลอดเดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนกันยายน ให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปรับชมได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอีกด้วย ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร เกิดขึ้นในสมัยนายปราโมทย์ รักษาราษฎร์ ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร มีนโยบายจัดตั้งศูนย์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อขึ้นทั่วประเทศ โดยในเขตภาคกลางและภาคตะวันตก กรมส่งเสริมการเกษตรเห็นว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจุดเหมาะสมที่จะตั้งศูนย์ เพราะเป็นจุดกึ่งกลางของทั้งสองภาค พร้อมทั้งมีระบบคมนาคมและสาธารณูปโภคต่างๆที่ดีเยี่ยม นายปราโมทย์ รักษาราษฎร์ จึงได้นำโครงการจัดตั้งศูนย์เสนอแก่นายบรรหาร ศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด และได้เริ่มเปิดทำการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา การเกษตรในปัจจุบันจำเป็นต้องมีการเร่งพัฒนาให้ได้ผลผลิตที่เพียงพอ และมีคุณภาพต่อการแข่งขันในต่างประเทศ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จึงเป็นสถานที่สำคัญที่จะช่วยยกระดับการเกษตร ทั้งในระดับครัวเรือน และในระดับประเทศให้ได้มาตรฐานสากล และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ เหมาะสำหรับมาผ่อนคลาย เพราะธรรมชาติที่สวยงาม อีกทั้งยังได้ความรู้และปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศ ให้เห็นคุณค่าความสำคัญของการเกษตรอีกด้วย